ใครที่กำลังฝึกร้องเพลงอยู่ ผมแนะนำลองร้องตามผม สาม แบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือให้ร้องแบบเต็มเสียง แบบที่สองก็คือลดความแรงของเสียงลงทำเสียงให้ซึ้งขึ้น และแบบที่สามคือทำเสียงให้เบาที่สุดและเสียงที่ออกมาพยายามให้แผ่ว ในขณะที่เรากำลังร้องทั้งสามแบบให้หลับตาเพื่อที่หูเราจะได้ฟังเสียงเราได้ชัดเจน ลองทำพร้อมผมครับผม หลับตาร้องแบบที่หนึ่งให้เต็มเสียง นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย แบบที่สองลดความดังลงและทำเสียงให้สูงขึ้น หูฟัง นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย แบบที่สามทำให้เสียงแผ่วและเบา ใช้หูฟัง นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย สามแบบมีความแตกต่างกัน ใครร้องแล้วรู้สึกอย่างไร มีความแตกต่างอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม คลิปหน้าเรามาเฉลยกันครับว่าสิ่งที่ได้จากการฝึกแบบนี้คืออะไร ติดตามได้ที่นี่ครับผม